จบไปแล้วกับการรับน้องขึ้นดอยประจำปี 2566 เรามีความภูมิใจอย่างยิ่งที่จะบอกว่า จากการรวมพลังแยกทิ้งขยะอย่างถูกวิธีของพวกเราทำให้ปีนี้เราสามารถลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกไปได้มากกว่าถึง 5 ตัน
มาดูกันว่าทำยังไงเราถึงลดการปล่อยคาร์บอนไปได้มากขนาดนี้ ก็เพราะว่าพวกเราลูกช้างมช.ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันแบบนี้ยังไงล่ะ ทุกคนให้ความร่วมมือกับเราในการคัดแยกและทิ้งขยะอย่างถูกวิธี ทั้งขวดพลาสติกที่ทุกคนต้องมีในมือ กระป๋องอลูมิเนียม รวมถึงขวดแก้วก็เช่นกัน
และที่สำคัญอาหารที่เรากินเราก็ช่วยกันกินจนหมด แยกทิ้งเศษอาหารและช้อนพลาสติกอย่างถูกต้องอีกด้วย แล้วก็ยังมีขยะอีกประเภทที่เยอะไม่แพ้กัน นั่นก็คือขยะทั่วไปนั่นเอง ว่าแต่เราพอจะเดากันได้ไหมล่ะคะว่า งานรับน้องขึ้นดอยของเราปีนี้ เกิดขยะมากน้อยแค่ไหนกัน
ตลอดเส้นทางขึ้นดอย จุดทิ้งขยะทั้ง 11 จุด มีขยะเกิดขึ้นทั้งหมดถึง 4.7 ตัน ขยะที่มีปริมาณมากที่สุด คือขยะทั่วไปที่มีมากถึง 1.5 ตัน คิดเป็น 32% ของขยะที่เกิดขึ้นทั้งหมด รองลงมาเป็นกลุ่มขยะกลุ่มรีไซเคิล ได้แก่ขวดพลาสติกที่มีถึง 1.3 ตัน และขวดแก้วอีก 1.2 ตัน แถมกระป๋องอลูมิเนียมอีกกว่า 100 กิโล ที่รวมกันแล้วเราก็ได้ขยะรีไซเคิลมากถึง 2.5 ตันเลยทีเดียว ประเภทสุดท้าย ท้ายสุดคือขยะเศษอาหารหรือ Food Waste ที่เกิดจากการกินไม่หมดของพวกเราที่มีปริมาณถึง 600 กิโลกรัมด้วยกัน
แล้วทุกคนสงสัยกันใช่ไหมล่ะคะว่า ขยะพวกนี้ที่เราแยกเสร็จแล้วเนี่ย มันเดินทางไปที่ไหนต่อ
สำหรับขยะประเภทที่รีไซเคิลได้ไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติก ขวดแก้ว และกระป๋องอลูมิเนียม จะถูกส่งไปขายเพื่อนำกลับมาสู่กระบวนการรีไซเคิลต่อไป และที่มากไปกว่าการรีไซเคิล รายได้จากการขายขยะรีไซเคิลทั้งหมดนี้ จะนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิขาเทียมอีกด้วย สำหรับขยะประเภทเศษอาหารหรือ Food Waste จะถูกส่งเข้าระบบหมักไบโอแก๊ส ณ ศูนย์บริหารจัดการชีวมวล โดยสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หรือที่เรารู้จักกันในนามของเออร์ดี้นั่นเอง โดยก๊าซชีวภาพที่ได้จากระบบหมัก สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ถึง 2 ต่อด้วยกัน ต่อแรก คือนำไปผลิตเป็นก๊าซไบโอมีเทนอัด เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงรถตู้ในมหาวิทยาลัย ต่อที่ 2 คือนำไปผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าสำรองที่ใช้ภายในมหาวิทยาลัยของเรา
แล้วยังเหลือขยะทั่วไปที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้ เพราะมีปริมาณมากที่สุด
โดยเราได้ทำการคัดแยกอีกครั้ง ณ ศูนย์บริหารจัดการชีวมวล และแยกออกมาได้เป็นขยะรีไซเคิลและขยะเศษอาหารที่ปะปนอยู่ โดยส่วนที่รีไซเคิลได้ก็นำไปขายพร้อมเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิล ส่วนขยะเศษอาหารก็นำไปเข้าสู่กระบวนการหมักไบโอแก๊สต่อไป ส่วนที่เหลือจากการคัดแยกจะถูกนำไปทำเป็นเชื้อเพลิงมูลฝอย หรือที่เรียกกันว่า RDF นั่นเอง
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำให้กิจกรรมรับน้องขึ้นดอยปี 2566 ลดการนำขยะไปฝังกลบ และก๊าซเรือนกระจกจากการฝังกลบไปได้มากกว่าถึง 5 ตัน รับน้องขึ้นดอยปีนี้ อบอุ่นหัวใจแถมได้รักโลกไปพร้อมกัน ฝากไว้ปีหน้าถ้าได้กลับมามช.ยังไง ฝากแยกขยะกันแบบนี้ต่อไปนะทุกคน